อ่ะสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาสอนคนดู เพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม TikTok กันเนาะอ่ะใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทำตาม หรืออยากจะเข้ามารับชมก็สามารถที่จะมาดูแล้วก็ทำตามกันได้ แบบง่ายๆกันได้เลย ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยเนาะหากใครที่สนใจเนาะอาจจะอยากทำการสตรีมไลฟ์สดเนาะเพื่อแล้วอยากให้มียอดคนดูหรืออยากให้มีการมองเห็นก็ลองเข้ามาทำตามกันได้เลย ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กัน ในเว็บไซต์ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เลยเนาะ อ่ะ ผมได้ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผม พอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ เว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิก ใครถ้าผมที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้ แล้วเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้เราได้มากรอกชื่อกรอกอีเมลรหัสผ่านไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรืออีเมลจริงๆก็สามารถที่สมัครได้ หรือหากใครที่มีบัญชี Google Gmail อยากจะสมัครผ่านก็สามารถที่จะสมัครกันไปได้ หรือใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็กดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลยง่ายกันได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นกันเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขา ก็จะเป็นแบบนี้กันเลย จะมีให้เราได้มาเลือกใช้งานหมวดหมู่และบริการกันได้เป็นประมาณนี้กันเลยเนาะอ่ะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมหากเราได้เข้ามาในเว็บไซต์กันแล้วนะครับผมอ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วนะครับผมใครเนาะที่จะมาใช้งานอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะอย่างวันนี้มาทำการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน TikTok นะครับผมเราก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนนะครับผมทีนี้เราก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่นะครับผมที่เราต้องการก็คือ การเพิ่มในส่วนของยอดคนดูสตรีมไลฟ์สด TikTok ก็เลื่อนหาดูกันเลย อาจจะอยู่แถวๆล่างๆนะครับผมก็อยู่ตรงนี้กันเลย ก็จะมีหลายบริการแบบนี้ผมผมจะขอเลือกเป็นอันที่ สาม ก็กดคลิกกันไปพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่แบบนี้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็คือ rate ราคาและเวลาในการที่มีคนเข้ามารับชม ผมจะขอเลือกเป็น สิบห้า นาที บริการอันแรกนี้ก็ให้กดคลิกเข้าไปเลย และพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการแบบนี้ ทีนี้ให้เราได้กดย้อนมาที่ตัวของคลิปไลฟ์สด TikTok ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ไลฟ์สด TikTok เรากันมาแล้วทีนี้ก็ให้เอาลิงก์มาวางอ่าพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้เสร็จทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยอ่ะและพอเราได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะครับผมในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้มาดูกันได้เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับผมและในตัวของออเดอร์ที่สั่งซื้อกันไปแล้ว สามารถที่จะเช็คดูกันได้ผมหากว่าเราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ หรือว่าจะกดเข้ามาในบัตรการซื้อตรงด้านนี้ก็ได้ แล้วเขาก็จะพาเข้ามานะผมให้เราได้มาดูในตัวของออเดอร์เรากันได้เป็นแบบนี้กันเนาะอย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่กับท่านผู้ชมก็เป็นการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สด TikTok เขาก็แจ้งขึ้นมาบอกว่ากำลังดำเนินการนะครับผมผมก็สามารถที่จะรอกันไปก่อนได้เลยเนาะหรือจะกลับมาเช็คดูที่ไลฟ์สดก็ได้นะครับผมว่ายอดคนดูกำลังขึ้นมาให้กับเราหรือยังหรือว่ากำลังดำเนินการถึงไหนกันแล้วอ่ะก็ของเดิมในตัวไลฟ์สดเขาก็จะมีที่สามนะครับผมผมจะลองลิงก์หน้าจอเช็คไปกับท่านผู้ชมกันได้นะผมว่าเขาจะขึ้นมาให้กับผมหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อ่ะก็ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนหรือว่ารีบร้อนหรือตกใจกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้อนะครับผมไม่ว่าจะสั่งซื้อยอดกันไปเท่าไหร่นะผมบางทีเขาอาจจะค่อยขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลขที่เหลือขึ้นมาสมทบจะขึ้นมาแบบไหนหรือประมาณไหนนะผมเราก็คอยดีหรือคอยเช็คกันไปได้เลยเนาะ อาก็ไม่ต้องไปอะไรมากแล้วนะครับผมอย่างของผมเนาะอะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปหรือนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดอะยอดคนดู stream ไลฟ์สดของใน TikTok เรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งหนึ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วครับผมก็กำลังเดินการเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบสองกันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็มีแค่สองกันเองนะครับผมอ่าตอนนี้ผมสั่งซื้อกันไปหนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบแล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับผมขาดเหลือไม่เท่าไรเดี๋ยวขึ้นมาจนครบกันเองเนาะ ก็ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรกันเลยด้วยใครที่เข้ามาดูกันแล้วสนใจนะผมสามารถที่จะมาใช้งานทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะที่ได้ตรงเว็บไซต์เพราะก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วหรือจะหากเข้ามาใช้งานเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในเว็บไซต์เขาก็มีรองรับนะผมในการแจ้งปัญหาให้กับเราสามารถที่จะติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ที่อยู่ในส่วนหัวข้อของการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการแจ้งหรือว่าให้ติดต่อบอกสอบถามปัญหาแอดมินกันได้นะผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือ ที่ไว้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินผ่านช่องทางเว็บไซต์โดยตรงหรือจะเป็นช่องทางไลน์ก็สามารถที่จะเลือกกันได้เหมือนกัน อ่ะไหนๆก็พูดถึงหัวข้อในการติดต่อแอดมินแล้วนะครับผมมีอีกสองหัวข้อที่ผมอยากจะแนะนำคนดูกันด้วยเนาะในระหว่างนี้นะครับผมใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกในตอนแรกที่ผมได้สอนทำการกันไปเนาะใครนะผมที่มียอดเงินอาจจะเข้ามาที่หน้าต่างของการเติมเงินกันก่อนก็ได้นะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่ทันตามผมจนถึงตอนนี้เนาะอาจจะดูกันก่อนนะผมว่าขึ้นมาจริงๆหรือยังแล้วพอเข้ามาใช้งานกันแล้ว ก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรถ้าไม่มียอดเงินสามารถที่จะมาเติมเงินที่หน้าต่างของการเติมเงินกันก่อนได้เนาะแล้วเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเติมเงินกันได้และมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกที่มีอยู่ห้าช่องทางจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code เป็นชิวเพย์หรือเป็นอั่งเปา Wallet หรือจะเป็นโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารหรือจะเป็นคริปโตเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะหรือใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมรู้สึกสนใจจะลองแนะนำให้กับคนอื่นให้เขาได้เข้าไปใช้งานทำตามตัวเองดูลองกดเข้ามาที่หัวข้อของการแนะนำเพื่อนที่อยู่ตรงด้านนี้กันได้นะผมแล้วเขาจะมีลิงก์อยู่ที่ตรงด้านนี้ ให้กับคนดูที่เข้ามาทำตามนะผมสามารถที่จะคัดลอกไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองกันได้แบบง่ายๆเพื่อเป็นการแนะนำให้เขาได้เข้ามาใช้งานตามกันได้ด้วยเนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากหรือขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมสำหรับในการเพิ่มคนดู stream ไลฟ์สด TikTok เนาะใครที่เข้ามาดูกันแล้วสนใจก็ลองเข้ามาใช้งานกันได้นะผมผมย้ำทั้งสามรอบเลยเนาะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วสนใจก็ลองเข้ามากันเลยและสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วเพราะยอดคนดูก็เพิ่มมาจะเสร็จแล้วในวันนี้นะผมใครที่ดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ